เช็คด่วนสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถ้ามีสิ่งนี้ในบ้าน ทิ้งด่วนค่ะ รีบทำด่วน จะทำให้คุณเลิกเจ็บ เลิกจน ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือถ้ามีสิ่งนี้ในบ้านต้องทิ้งด่วนค่ะ ไม่งั้นมันจะส่งผลทำให้คุณเจ็บ แล้วก็จน ถ้าอยากเลิกเจ็บเลิกจน สำรวจด่วน เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่มีเมตตาต่อผู้อื่น ช่วยเหลือพ่อแม่ พี่น้อง ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วยเหลือทุกคนที่เข้ามาอยู่รอบข้าง และอยู่ข้างกายของเรา และเราเองก็มักจะถูกคนเหล่านี้ที่เป็นคนใกล้ชิด เพื่อนฝูง เป็นพี่น้อง เป็นลูกพี่ลูกน้อง ใกล้ชิด มักจะทรยศหักหลังเรา แม้แต่หุ้นส่วนของเราเองด้วยเช่นกัน แต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีความพิเศษอย่างหนึ่ง ฟ้าได้ให้เส้นพิเศษของคุณก็คือ เป็นเส้นเรียกว่า เส้นแคล้วคลาด ชีวิตนี้ของคุณตั้งแต่เล็กจนโตมา คุณเลยเฉียดตายค่ะ เฉียดตายมาแล้ว และคุณก็เป็นคนฝันเห็นเหตุการณ์ ฝันแม่น แต่ข้อเสียของเราก็คือ เราเป็นคนทำคุณไม่ขึ้น เราเป็นคนต่อสู้ฝ่าฟัน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ทีนี้ก็ต้องบอกข่าวว่า บ่อยครั้งที่เราให้เงินให้ทองคนอื่นไป ยืมแล้วแต่เขาไม่คืน หรือในบางคนถ้าเป็นผู้หญิง แทนที่คุณจะมีแฟนแล้ว แฟนจะเลี้ยงคุณ ไม่ใช่ เขาเลี้ยงคุณแบบบุฟเฟ่ ต้องให้คุณหากินด้วยตัวเอง ต่อสู้ด้วยตนเอง หรือถ้าเขาให้คุณ มันก็ไม่ค่อยพอที่จะพอใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีเส้นอื่นประกอบกันด้วยนะคะ นี่คือคุณสมบัติของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตเหน็ดเหนื่อย ต่อสู้มาตั้งแต่อายุน้อย บางคนเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วยนะคะ เป็นแบบนั้น ถ้าคุณกำลังเจอชีวิตคุณเป็นแบบนี้ เราขอแนะนำและบอกวิธีแก้ไขให้กับคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ โดยให้คุณสำรวจบ้านคุณค่ะ ว่า อันดับที่1คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ ส่วนใหญ่แล้ว คนรอบตัว คุณจะชอบเก็บของ โดยเฉพาะเสื้อผ้า ซื้อมาแล้วก็เก็บเต็มไปหมด หรือว่าตัวคุณเองเป็นคนไม่กล้าทิ้งของ จะทิ้งอะไรก็เสียดายไปหมด พื้นที่ 100% ของบ้าน 70% เต็มไปด้วยของแน่นไปหมดค่ะ ห้องนอนต้องบอกก่อนเลยว่า บางคนแทบจะไม่มีที่เดินเลยค่ะ ถ้าคุณอยากจะรวยต้องบอกว่า เอาของอะไรที่มันอยู่ลึกๆไม่ได้ใช้ ใช้ไม่ได้ ดูมันอีกต่อไป พูดง่ายๆว่าถ้าเราเป็นคนเก็บเสียดายของไง เราก็ต้องคัดที่จะทิ้ง แต่ไม่กล้าทิ้ง เก็บไว้ให้คนนั้น เก็บไว้ให้คนนี้ สุดท้ายก็ไม่ได้ทิ้ง วิธีการอาจจะต้องได้ตัดใจ คือต้องลดปริมาณของที่อยู่ในห้องนอน แล้วก็อยู่ในห้องให้โล่งๆ ให้มันกว้างขึ้น เพราะบ้านที่จะรอความร่ำรวยจะต้องมีพื้นที่กว้างประมาณ 40% อีก 60% เอาไว้วางของก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเองเวลาที่เราเดินก็จะต้องดูแบบไม่แน่นจนเกินไป การขยับของ ขยับตรงนี้ไปแทนตรงนั้น ขยับตรงนั้นไปแทนตรงนี้ มันจะต้องโปร่งและโล่ง แล้วก็รวยง่าย เริ่มจากห้องนอนก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องถึงกระเบื้องบ้าน เพราะห้องนอนของคุณ ถ้าเป็นผู้หญิง ห้องนอนของคุณพยายามให้โล่งค่ะ เสื้อผ้าเยอะอาจจะต้องขายไปบ้าง บริจาคไปบ้าง อันที่อยู่ลึกที่สุดค่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ ไม่ค่อยได้ใช้ แสดงว่าเรากับมันไม่มีบุญต่อกันแล้วค่ะ เก็บใส่ถุง ใส่ห่อ ขายออนไลน์ไป แจกคนรู้จักไป แต่ เราเชื่อว่าไปขายคุณเสียดายมัน แต่ถ้าอยากรวยถามหน่อยว่าคุณอยากรวยไหม ถ้าอยากรวยจัดเลยนะคะ ทิ้งหรือว่ายกให้คนอื่นไป เป็นบุญเป็นบารมี เสร็จแล้วต่อมาอันดับที่หนึ่งก็คือความรก แก้ไขอย่าให้มันแน่นจนเกินไป อันดับที่สองห้องนอนค่ะ ห้องนอนของคุณอย่าให้มีหิ้งพระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้ที่นอนของคุณ บนบริเวณที่นอนหัวนอน หัวเตียง อย่าให้มี ให้ห่างไปหนึ่งช่วงแขน จากขอบเตียง ซ้ายหรือขวาหนึ่งช่วงแขน คุณจะรวยง่ายขึ้น อันดับที่สาม ตอนช่วงกลางวันให้มีแสงแดดส่องเข้ามาที่ห้องนอนของคุณอย่างน้อย1 ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้น พลังในห้องของคุณจะมีพลังเรื่องของวิญญาณ และคุณเองเป็นคนที่มี sixth sense เรื่องลางสังหรณ์บ่อยครั้งมันจะรู้สึกวูบวูบวาบวาบและใจกลางบ้านของคุณห้ามมืด พยายามเปิดให้แสงสว่างสาดเข้ามา ถ้าเปิดให้แสงสว่างเปิดเข้ามาไม่ได้ คุณอาจจะต้องใช้หลอดไฟเข้ามาช่วย แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าบ้านของคุณอยู่ใกล้กับคอสะพาน หรือว่าเป็นซอยตัน หรือว่าฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านร้างอย่างนี้ไม่ค่อยดี หรือหลังบ้านเป็นบ้านร้างไม่ค่อยดี อาจจะต้องเปิดไฟห้องครัว หรือว่าเปิดไฟห้องประตูหลัง เปิดไฟหน้าประตูบ้านตอนกลางคืน อาจจะต้องเปิดไว้ เป็นการลดพลังเรื่องของวิญญาณ ต่อมาถ้าคุณอยากรวยต้องทำตามที่เราบอกนะคะ คือทิ้งของที่มันไม่ได้ใช้ พวกขยะทั้งหลายทั้งปวง ที่คุณคิดว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ให้ทิ้งนะคะ อย่าไปรอขาย ทิ้งให้หมด ทิ้งให้ไว เดี๋ยวคุณจะรวยไว ต่อมาหน้าประตูห้องนอนต้องเปิดให้สุดค่ะ อาจารย์ค้นพบคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ตัวห้องนอนมักจะเปิดไม่สุด ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ของมันเยอะ มันก็เลยเปิดไม่สุด ต้องเปิดให้สุดให้ได้ ยกเว้นว่าทางหลังบ้าน ประตู มันจะมีตัวมากั้นไม่ให้มันกระแทก อันนี้ไม่เป็นไร เอาตะกร้า เอาของอะไรไปวาง ก็คือเงิน มันก็จะไม่ดี ต่อมาทางหน้าประตูบ้านของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณมักจะวางรองเท้ายาวเลยนะคะ ขวางหน้าประตูที่คุณเปิดเข้ามา เปิดเข้าเปิดออก คุณไปสังเกตดู มักจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้น แล้วเวลาวาง ถ้าเกิดเราจะเดินออก มันก็จะเหมือนว่าเตะรองเท้า ต้องก้าวข้ามรองเท้าตรงนั้น ใครจะเดินเข้าเดินออก จะเป็นแบบนั้น ถ้าคุณอยากรวย คุณเลื่อนค่ะ ให้มันไปชิดซ้าย หรือชิดขวา ไปด้านใดด้านหนึ่งของประตู คุณก็จะรวยไว ต่อมาห้องน้ำ ห้องน้ำนั้นของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนใหญ่แล้ว บ้านคนกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน พื้นห้องน้ำมันจะสูงกว่าพื้นบ้าน หรือว่าหน้าห้องน้ำมันจะมีธรณีกั้น คือพื้นไม่เสมอกัน ก็เลยมีธรณีกั้น ในทางฮวงจุ้ยเขาบอกว่าห้องน้ำที่ดีก็คือต้องต่ำกว่าตัวบ้าน ต่ำกว่าพื้นบ้าน 5 เซน ถ้ายิ่งสูงยิ่งไม่ค่อยดี วิธีการแก้ก็คือว่าให้เราเอาไผ่กวนอิม หรือว่าต้นไม้ที่ปลูกในร่ม เอาไปวางไว้หลังชักโครก หรือเอาไปวางไว้ในห้องน้ำตรงที่ใดที่หนึ่งก็ได้ และพยายามดูแลให้มันเจริญงอกงาม ในทางวิชาฮวงจุ้ยบอกว่าห้องน้ำคือทรัพย์ หรือห้องน้ำคืออัปมงคล หรือเขาบอกว่าห้องน้ำคือแหล่งรวมอัปมงคล ทีนี้เวลาที่พลังงานในบ้านมันไหลมา แทนที่มันจะไหลลงท่อไป มันก็จะไม่ไหล มันก็จะวนเวียนอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ดี ทางฮวงจุ้ยก็เลยบอกว่าให้เอาไผ่กวนอิม หรือว่าให้เอาต้นไม้ไปวางในห้องน้ำ เพื่อเป็นการดูดพลังอัปมงคลให้ลงชักโครก หรือถ้าเกิดว่าพูดทางวิชาการบอกว่าเพื่อให้เงินทองมันอยู่ในห้องน้ำ เพราะทางฮวงจุ้ยถือว่าน้ำคือเงิน ส่วนทองก็คืออุจจาระของเรานั่นเอง เงินทองมันจะไม่อยู่ในห้องน้ำ พอเราเอาต้นไม้ไปปลูกปุ๊บ เราก็จะเริ่มเก็บเงินอยู่ ส่วนเรื่องของห้องนอนที่บอกว่าให้เอาของในห้องนอนอย่าให้รกมาก พอเราเอาของนี่ทิ้ง เหลือที่ว่างประมาณ 40% ห้องนอนเริ่มโล่ง หรือว่ามากกว่านั้นยิ่งดี ถ้าเราพูดทางวิทยาศาสตร์ก็คือ ไม่มีที่ที่ฝุ่นจะไปเกาะ ห้องนอนจะเป็นเรื่องของสุขภาพและความสัมพันธ์ในครอบครัว ถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการให้มันดี ความรักของเราก็จะไม่ดีเช่นกัน ส่วนห้องน้ำเป็นเรื่องของความทุกข์ ที่เราทุกข์ เราอยากเลิกทุกข์ เราอยากเลิกจน ห้องน้ำต้องหอม ห้องน้ำต้องสะอาด ห้องน้ำจะต้องไม่ส้วมเต็ม ไม่ท่อตัน ไม่สกปรก ต้องทำความสะอาดอย่างดี เสร็จแล้วการเงินการทองของคุณก็จะดี ต่อมาสำหรับคุณผู้ชาย ห้องทำงาน บางทีเราก็เหมือนกัน ของรกไปหมด บางทีเราเป็นคนชอบทำรก ถ้าเราจัดระเบียบอะไรที่เราคิดว่าอะไรไม่ใช้ก็ให้ทิ้งค่ะ หรือบริจาค ถ้าเสียดายก็บริจาคหอสมุดแห่งชาติ เราจะได้จัดระเบียบให้มันสะอาดตา ให้มันดูสวย พอมันดูสวย การเงินการทองของคุณก็จะดีขึ้น ถ้าวันนี้การเงินการทองของคุณดี คุณลองทำตามที่เราบอกก็จะดีขึ้น คุณเป็นคนหาเงินเก่งอยู่แล้วค่ะ คนกากบาทกลางฝ่ามือ แต่ว่ารายจ่ายของคุณเยอะมาก คุณลองสังเกตดู ถ้าคุณตัดพ่อแม่พี่น้อง คนรักของคุณ ไม่มีอะไร รายจ่ายของคุณจริงๆ ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าด้วยภาระที่คุณกำลังแบกอยู่ มันก็เลยเป็นแบบนั้น จัดนะคะ ฮวงจุ้ยห้องทำงานของคุณ พยายามให้โล่งเข้าไว้ ให้โล่ง 40% และอีก 60% แน่นไม่มีปัญหา การสังเกตว่าแน่นไม่แน่นคืออะไร ถ้าเราไปเดินก็ต้องเอี้ยวตัว เดินแล้วต้องหลบขยับตัว แล้วต้องชนอะไรอย่างนี้ ก็คือแน่นจนเกินไปค่ะ ลองทำนะคะ ถ้าคุณทำงานบริษัทออฟฟิศ คุณจะสังเกตห้องของผู้บริหารกว้างใหญ่มากเลยค่ะ ส่วนห้องของพนักงานแคบมากเลย เวลานั่งทำงานแบบจะเบียดกันเลย นั่นแหละค่ะ นี่คือเหตุผลที่ให้คุณพยายามโล่งเข้าไว้ พอคุณโล่งเข้าไว้ วาสนาก็จะดีขึ้น บางคนบ้านที่เขายากจนมาก ทำไมเขายังไม่รวย มันมีหลายปัจจัย คำว่า 60% ของมี 60% ของในที่นี้ไม่ใช่ขยะ โล่งเกินไปก็ไม่ดี แคบเกินไปก็ไม่ดี ฮวงจุ้ยแปลว่า สมดุล ถามว่าเรา 50-50 ได้ ยิ่งดีใหญ่เลย ถ้าใครเคยไปร้านกาแฟ สตาร์บัค สังเกตไหมคะว่า มันดูไม่แน่นจนเกินไป มันดูกำลังพอดี อย่างนั้นแหละค่ะ ที่เรียกว่ามันอยู่ในขนาด 60% ให้ทุกคนลองไปจัดการนะคะ ถ้าที่บ้านคุณขยะเยอะ คุณทิ้งทำตามที่เราบอกทั้งหมด ในห้องน้ำสำคัญ ห้องนอนสำคัญ ห้องทำงานสำคัญ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หน้าประตู ทั้งหน้าประตูบ้าน ทั้งหน้าประตูห้องนอน อย่าให้มีอะไรมาขวางนะคะ หนึ่งประตูล้มคือ สมมุติว่าความสูงของประตู กว้าง1.50 เมตร สูง1.50 เมตร ก็คือพื้นที่วัดแล้วความกว้างกับความสูงหนึ่งประตูล้ม ต้องไม่มีอะไรมาขวางเลย เท่านี้แหละค่ะ คุณรวย รวยแน่นอน 1,000,000% เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ สิ่งที่เราแนะนำเป็นสิ่งที่ทำไม่ยาก ทำได้ง่ายๆ แล้วรวย รวยแบบรวยไว แล้วเห็นผลด้วยค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ